เคล็ดลับเมนูตับไก่ผัดกระเทียมพี่น้องอยากได้สูตรและเคล็ดลับไปเฮ็ดกินกันบ่ครับ บอกเลยว่าสูตรและเคล็ดลับนี้แนะนำตั้งแต่วิธีหมักตับให้นุ่มให้นิ่มแล้วก็อร่อย แถมรสชาติยังบ่คาวถ้าพี่น้องอยากได้สูตรและเคล็ดลับตามมาเบิ่งในคลิปได้เลยเด้อครับมื้อนี้กะปอมสิพาไปเบิ่งสวัสดีครับผมเชฟกะปอมครับมื้อนี้พามาเฮ็ดตับไก่ผัดกระเทียมกันครับพี่น้อง โดยขั้นตอนแรกกะปอมนี่ครับจะล้างตับไก่แบบเบามือประมาณ 2-3 น้ำครับหลังจากล้างตับไก่เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับกะปอมจะเอาตับไก่ประมาณ2กิโลเนี่ยครับมาหมักกับผงปรุงรสประมาณ2ช้อนโต๊ะหลังจากหมักตับไก่เรียบร้อยแล้วมาครับมาเข้าครัวกันโดยกะปอมเนี่ยครับจะเอากระเทียมมาทุบแล้วก็ซอยแบบนี้หลังจากนั้นก็จะเอาไปเจียวให้มันหอมครับแต่ว่าพี่น้องสามารถตำเอาก็ได้เด้อครับหลังจากเจียวกระเทียมให้หอมเฮาก็จะตักขึ้นครับพี่น้องแล้วก็เหลือไว้นิดหน่อยครับเฮาจะเอาตับไก่ที่หมักไว้ใส่ลงไปในกระเทียมกับน้ำมันที่เหลือนิดหน่อยปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยกับน้ำตาลนิดหน่อยก็เป็นอันใส่ได้แล้วครับกะปอมจะใส่ไฟกลางเด้อครับผัดไปเรื่อยๆจนตับเขาสุกแบบนี้ก็เป็นอันใส่ได้แล้วครับหลังจากนั้นเฮาจะเอาตับไก่ที่เฮาผัดไว้เนี่ยแหละครับจัดใส่จานแบบนี้เลยครับพี่น้องแล้วกะปอมเนี่ยครับจะเอากระเทียมเจียวที่เฮาเตรียมไว้เนี่ยครับโรยไปกับผักชีตกแต่งหน้านิดหน่อยแค่นี้ก็ได้ตับไก่ผัดกระเทียมแซ่บๆแซ่บๆจัดเสิร์ฟให้ตากับยายได้ซิมกันแล้วครับเมนูนี้สามารถกินได้ตั้งแต่เด็กน้อยฮอดผู้ใหญ่เลยเด้อครับเพราะว่าเป็นเมนูที่กินง่ายแล้วก็อร่อยครับบอกเลยว่าเมนูมื้อนี้ก็แซ่บยู้ฟ้าย่านเทวดาเพิ่นลงมากินนำเบิ่งคลิปจบอย่าลืมเฮ็ดตามเด้อครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
มื้อนี้แซ่บบ่
แซ่บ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 มันสิเลยแซ่บแซ่บ
โอ้ยแซ่บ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  แซ่บคือสมัย
แซ่บก็สมัยตะกี้สิ
เป็นที่ไหน
อีหลีบ่ยาย
อืมอืม
รสชาติถึงบ่
โอ้
รสชาติดี
รสชาติกลมกล่อมหอมนุ่มนวลดีให้ แล้วหมักนะ
มักบ่ป๋า
มาแนวมาตัวนี้
ถึกใจบ่
ถือใจ อืม
ให้กินทุกมื้อแห่งดีจ้ะ
ไปซื้อเขาอัน20 บาทได้ตอนเดียว